คลิปนี้นะครับมาเลยครับทุกท่านผมจะตอบคำถามที่ว่า นะ การเขียงไม้เขียงอย่างไรเขียงยาวสั้นแค่ไหนมาดูกันนะครับมาดูขั้นตอน กว่าที่จะมาเป็นไม้สวยๆแบบนี้นี่เป็นเพมหน้าไต้หวันนะครับ ดูผิวเปลือกเขาครับผมให้ดูก่อนนะ มาบิ้วอารมณ์ก่อนนะอันนี้ฐานรากโอ้โหสวยมากครับ สวยจริงๆครับขึ้นมาเขียงดูตะปุ่มตะป่ำดูสิครับ อันนี้เกิดจากเวลาเขาแตกมานี่ฮะแตกมาเงี้ย เราก็คอยเด็ดเขาไว้เงี้ยครับเนี่ย มันก็จะส่งอาหารมาเลี้ยงยอดนะพอมาถึงปุ๊บยอดนี่มีเราลิดออกมันก็จะปูดออกมา มันก็เป็นตะปุ่มตะป่ำทำให้เกิด ลักษณะมิติขึ้นมานะครับ มิติขึ้นมาก็สวยงามนะฮะสวยงามแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นโอ้โหสวยในกิ่งหนึ่งครับ กลุ่มของกิ่งหนึ่ง นี่กิ่งสองครับ กลุ่มหลังสาม เนี่ยหลังสามครับเห็นไหมครับมองเข้าไปเห็นเลยนะซับแรกขึ้นแล้ว สี่หน้ามาแล้วนะครับเหลือห้าตรงนี้ครับ นี่ตั้งยอดนะครับกว่าที่จะมาเป็นไม้ในลักษณะนี้ เริ่มต้นอย่างไรนะแนะนำหน่อยครับได้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ผมจะแนะนำเฉพาะไม้ที่เขียงใหม่นะครับคลิปนี้นะฮะ จะได้เป็นองค์ความรู้เดียว การเขียงใหม่เขียงอย่างไรนะฮะก็ดูฐานกันแล้วกันฐานรากนะครับอันนี้เป็นขุนไกล ขุนไกลนะครับเวลาท่านเขียงท่านก็สังเกตนี่ใช้ความสึกเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางของโคนนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ วัดมาส่วนสูงของกิ่งแรกมันจะอยู่บริเวณนี้ นะครับรอมันแตกมาก่อนนะฮะเนี่ยสันรากเราก็เลือกหน้าสันถ้ามันแตกมาตรงหน้าไม้หน้ารากมันก็โอเค นะครับเนี่ยคืบหนึ่งครับประมาณคืบหนึ่ง คืบเล็กนะครับ คืบนิ้วชี้ นะครับ เดี๋ยวก็รอครับแล้วก็ทาฝาแดงไว้ฝนตกมารดน้ำก็ออกไม่เป็นไรครับเขาจะซึมซับเนี่ยปิดตรงเนื้อเยื่อนะครับ ทำให้น้ำไม่เข้านะครับ ขุนไกลอย่าสร้างต้นใหญ่เกินนะเพราะว่าเขาจะปิดแผลไม่เก่งเหมือนกันนะ แผลเนื้อเขาจะเน่าครับเนื้อจะเป็นแผล ผมสังเกตเห็นไม้ต้นใหญ่หลายต้นนะกว่าแผลจะปิดใช้เวลานานนะครับ นี่ขุนไกลนะครับมาดูการเขียงเพมหน้าไต้หวัน เนี่ยรากรอบนะอันนี้รากรอบจ๋าเลยครับนะไทยชอบแบบนี้ เนี่ยรากชุดนี้ถูกทดนะครับทดถูกตัดเบรกนะฮะถ้าได้ที่แล้วก็เบรกก็เป็นสองรากตัดก็เป็นสอง นะตัดหนึ่งเป็นสองอย่างเงี้ยครับ นะแล้วก็ขึ้นมาก็คืบเล็กนะครับ จากฐานรากเลยนะครับเนี่ย หัวแม่มือกับนิ้วชี้คือคืบเล็กนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นเขียงหลอกอยู่นะครับพอแตกมาเนี่ยมาเขียงอีกทีเก็บหน้าเขียงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันมีตาอยู่นะครับนี่คือการวิธีการเขียงเราเลี้ยงลงในกระมัง ขอใบใหญ่หน่อยนะครับเพราะเราต้องเลี้ยงยาวๆดูกันยาวๆส่วนใหญ่เตรียมวัสดุปลูกไว้แล้วนะฮะมะพร้าวสับ ใบก้ามปูแกลบดิบ ขี้วัวด้วยนะฮะเนี่ย พอผสมลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็ใช้เวลานานๆทีเดียวนะครับ เนี่ยเพมหน้าไต้หวันนะอย่าลืมนะครับในลักษณะนี้มาดูเพมหน้าไต้หวันอีกต้นหนึ่ง นี่เหมือนกันนะเพมหน้าไต้หวันหนึ่งคืบเล็กนะครับโดยประมาณดูนะ เขียงหลอกนะครับพอมันออกแตกกิ่งแล้วเราก็จะเก็บลงมาอีกนะครับ มันจะเป็นซูโม่อยู่ประมาณนี้หนึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับส่วนสูงของกิ่งแรกนะครับผมใช้สูตรนี้ท่านจะใช้สูตรสูงกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ เนี่ยลักษณะนี้ กิ่งจริงจะอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ นะพอแตกยอดออกมาจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้แหละนะฮะนี่คือเพมหน้าไต้หวันนะเขียงหลอกก็ประมาณ หนึ่งคืบเล็กนิ้วชี้กับหัวแม่มือ มาดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ง่ายเลย ต้นนี้เป็น หูกระจง โทษทีฮะลิ้นซานใบใหญ่ ลิ้นซานใบหูกวางครับเนี่ย อันนี้เอาจริงเลยครับเขียงฉับแตกออกมาแล้ว นะครับเขียงจริงแล้วนะครับก็แค่นี้เองครับนิดเดียวนี่เห็นไหม คืบจิ๋วครับคืบจิ๋ว ครึ่งหนึ่งของ คืบเล็กนะครับ เอาขึ้นมาเขียงฉับแล้วก็แตกออกตรงกันข้ามเป๊ะ ไม้ชนิดนี้แตกได้ง่ายครับแตกได้ง่ายเขียงไปเลย นะทาน้ำยา ปิดหน้าแผลไว้นะครับป้องกันน้ำป้องกันความผุก่อนอะไรเงี้ยครับเน่า นะครับ นะให้ดูนี่เป็นลิ้นซามใบหูกวาง นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็เป็น เขียงกิ่งแล้วครับเขียงหลอกไว้ถ้าได้กิ่งทิศทางต้องการก็จะแตกรอบๆมาเรามาคัด แล้วก็เขียงลงมาเก็บหัวเขียงลงมานะฮะนี่เป็นเพมหน้าไต้หวันซูโม่เห็นไหมครับแค่นี้เอง เห็นไหมต้องการซูโม่บางที เราไม่ต้องไปวัดเป๊ะๆนะครับเราอาจจะ สั้นกว่า สัดส่วนจริง นะมันจะสวยทำให้เป็นซูโม่และคัดกิ่ง เข้าลวดไว้นะครับเนี่ยได้แล้วนะฮะอีกชุดนี้ก็น่าเล่นนะครับ ต่อเล็กๆแค่นี้ครับต่อขนาด เขาเรียกอะไรครับ ขวดน้ำอัดลมขนาดเล็กนะครับ มาดูอีกตอนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันสวยครับรากสวยอยู่แล้วรับประกัน นะครับแล้วก็ขึ้นมาเขียงจริง ตั้งยอดอันนี้ ตั้งให้กระโดงขึ้นไป นะสร้างกิ่งหนึ่ง ตั้งกระโดงขึ้นไปรอขนาดนะครับอันนี้กิ่งแล้วนะครับทายาแล้วมันหลุดก็ยังติดอยู่ นะครับนี่คือการเขียงนะครับการเขียงไม้ วันนี้นำเสนอการเขียงไม้นะครับให้ทุกท่านได้ชม ว่าเขียงอย่างไรนะครับก็คงจะได้ความรู้ นะครับพอสมควรในการประยุกต์ใช้นะครับในลำดับต่อไปที่สร้างไม้สร้างงานไปด้วยกันนะครับ นะจากตออย่างนี้สร้างไปอีกนะหลายๆปีหน่อย <laughs> นะก็จะมาสู่ต้นนี้นะเราสร้างไว้หลายๆชุดนะฮะ ชุดละปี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 เนี่ยเชื่อแน่ว่าอีก10 ปีนี่ มีไม้เป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับสามารถสร้างมาถึงจุดนี้ เราก็จะมีไม้ถ้าทำธุรกิจมีไม้ขาย นะมีไม้แบ่งปันมีไม้สร้างมีไม้โอ้โหเยอะแยะเลยครับ เราต้องมีเป้าหมายโปรเจกต์ในเรื่องราวของจำนวนปีจำนวนไม้ที่จะสร้างนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะฮะเรียนทุกท่านไว้อย่างนี้อย่าลืมนะครับสร้างไม้ไปด้วยกัน นะวันนี้ความรู้เต็มๆจากบอนไซบ้านมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะ FC ทั่วประเทศที่ติดตามรับชม นะครับสร้างงานไปด้วยกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับ